ครับ
มาจั่งซี้ก็ใส่ล่ะใส่สิเป็นค่าอยู่ค่ากิน
ครับผม
ค่าต่างๆค่ารถเขามาแก่ค่านู่นนี่นั่นค่าคนยกของอีก
อืม
ครับ
ครับก็น่าเห็นใจเนาะ
ครับผมเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นครับผม
เออ
ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังเก็บเวทีอยู่
ครับ
กำลังเก็บเวทีกันอยู่บ่
แม่นครับกำลังเก็บเวทีก็สิ เดี๋ยวรถขึ้นแล้วๆก็เลยสิไปล้างตัวให้มันแล้ว
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ
เออ
ครับผม
ให้กับทีม
แล้ว เป็นจั่งบาดนี้มีงานต่ออยู่บ่ครับมื้อนี้
ลูกทุ่งหมอลำด้วยนะ
มื้อนี้ก็สิพักก่อนครับพักวันที่24 25 26 27 28 29เราออกอีกรอบหนึ่งครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับเนาะเราสิแบบ เดินงานตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
หนึ่งด้วยเข้ามาบรรยากาศสถานการณ์อากาศต่างๆเพราะว่า ถ้าฝนได้ตกแล้วนี่เราสิเจอแบบนี้ครับเราก็ต้องเว้นไว้แบบว่ามื้อใดที่บรรยากาศดีเราก็จั่งค่อยแบบสิรับแหมครับผม
ครับ
ครับผม
อ๋อ
ก็ถามว่าเราก็มีคิวเจ้าภาพคือกันล่ะครับแต่หากว่าบางครั้งก็มันก็แล้วแต่ดวงนะครับนะ
สะดวก
ถ้าดวงดีก็อาจสิบ่เจอแบบนี้แต่ถ้ามื้อนี้เราก็ยอมรับว่าเราเจอแบบว่า จั่งใดล่ะอาจสิแบบว่าฝนเนาะหน้าฝนนะพายุเข้านะครับเนาะ
ครับผม
ก็สิโทษหยังบ่ได้ก็ต้องโทษแต่ว่า
ครับ
ฟ้าฝน
ครับผม
เป็นจั่งซั้นแหละครับ
เมื่อคืนในตนพี่น้องชาวสารคามเนาะ
เนาะเหลือโตนอีหลีครับพี่น้องเพิ่นมาท่าเบิ่งเต็มอยู่เพิ่นมาท่า
โอ้เต็มหน้าเวทีเลย
ครับ
เบิ่งเต็มหน้าเวทีอยู่ก็เหลือโตนเพิ่น
ครับ
บัดทีนี้ พี่น้องเพิ่นก็มาท่าเต็มอยู่บัดทีนี้ทั้งสิมีฮอดไลฟ์สดบัดนี้
ครับ
สิไลฟ์สดให้ผู้เบิ่งคนเบิ่งทั่วโลกนะครับนะแบบเป็นไลฟ์สดผ่านทาง เพจของวงคำผุนร่วมมิตรนะครับเนาะก็
ครับ
ครับผม
ได้ฮอด อันนี้ซ้ำบัดทีนี้ก็เลยแบบ ก็สิเป็นงานหน้าแหละครับคงสิได้ไปไลฟ์สดอยู่งานหน้าแต่มื้อนี้ก็ถามว่าสิกลับคืนมาเล่นอีกบ่ก็สิกลับคืนมาเล่นครับแต่ขอให้แบบว่ามันฤกษ์ดีกว่านี้ก่อนหรือว่ามันแห้งตรงนี้มันแห้งก่อนครับจั่งสิได้กลับมาก็เราก็บ่ยอมถอยนะครับแต่มื้อคืนแต่หากว่าแรกๆก็ว่าสิเล่นต่อล่ะครับเริ่มตั้งแต่สิเล่นเริ่มตั้งแต่จั่งใด7 โมงฮอด ประมาณเที่ยงแล้วทีนี้เบิ่งจากสถานการณ์เบิ่งจากสภาพดินแล้วก็คือสิเป็นไปบ่ได้ก็คือคนก็คือสิบ่มาเบิ่ง
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจว่าเราเก็บเวทีแล้วก็ถอยหลังกลับบ้านครับผมก็จั่งสิได้ออกมาใหม่นะครับนะ
แล้วเจ้าภาพเพิ่นว่าจั่งใดครับ
เจ้าภาพเพิ่นก็ใจดีอยู่ครับก็ขอขอบคุณเจ้าภาพหลายๆนะครับเนาะที่แบบเพิ่นให้โอกาสครับผมเพิ่นให้โอกาสแบบว่าก็ถ้าสมมุติว่าเล่นบ่ได้บ่เป็นหยัง เจ้าก็ลองฝืนอีกรอบหนึ่งถ้าฝืนอีกรอบหนึ่งบ่ได้ก็คือเจ้าก็จั่งค่อยถอยหลังแล้วก็คืนมาใหม่เพิ่นก็ให้โอกาสเรา
ขึ้นมาใหม่ให้มาแสดงอีก
ได้มาแสดงอีกครับผมก็แต่ตอนนี้เราก็นัดมื้อนัดเวลาบ่ได้ครับผมก็บ่รู้ว่าเวลาใดก็รู้สึกว่าสิเป็นในภายในเดือนพฤษภาบ่พฤษภาก็มิถุนาล่ะครับก่อนสิปิดฤดูกาลนะครับนะ
โอ้ เออ โอ้
อืม
ก่อนเข้าพรรษา
ก่อนปิดฤดูกาลก็คือปิดฤดูกาลของคำผุนร่วมมิตรนี่สิเป็นวันที่10มิถุนาครับผม
ก่อนปิดฤดูกาล ครับผม
แต่หากว่าสิอยู่ในเดือนพฤษภาแล้วแต่ก็บ่รู้ว่าสิช่วงเดือนวันที่เท่าใดครับผมเป็นประมาณนั้นครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
โอเคครับสู้ๆครับ
นี่ครับนี่คือบรรยากาศครับผมเชิญชมบรรยากาศได้ครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเอาสู้ๆนะครับวงคำผุนครับผม ครับผม
ครับ
นี่ครับทีมงาน
ขุนร่วมมิตรนะครับผมเมื่อคืนก็ทำการแสดงที่นี่ครับ
คำผุนร่วมมิตรนะฮะ โอ้เดี๋ยวตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นว่าตัวแล้วครับมาเจอจังซี่ก็ได้นะครับ
แดนเซอร์นักร้องต่างๆนี่วิ่ง
คำผุนร่วมมิตร กำลังเก็บห่านครับพี่น้องโอ้ย
เลยครับ
เป็นจังไดครับลุงเมื่อคืนนี่
โอ้เมื่อคืนเราลงทันนะครับดีมันบ่ลง
เออดีบ่ลมแห้งเนาะ
ครับ
เออเห็นบื้อบื้อมาเห็น
ครับครับ
เศร้าเศร้าเศร้าเพิ่นหางเคียงแตกมืดเมื่อคืนนี่ก็คนเบิ่งก็แตกมืดเลยเมื่อคืนนี่ก็ได้
หนีไปหนีมันเลยครับ
บอกว่าหนีแล้วยันติดลมเนาะ ดินถมไหม
เดี๋ยวนี้กำลังเดี๋ยวรถขึ้นอยู่โอ้
โอ้แสดงว่าหกล้อจะหกล้อจะขั้นอยู่นี่
10
10 กว่าคัน ทั้งรถบัสบรรทุกหางเครื่องอีก
รถบัส4 คัน
4 คัน ต้องใส่แมคโครรากอย่างเดียว
ก็เบิ่งสถานการณ์พุ่นแล้วกับโควิดบ่ลากแล้วพุ่น
เอาโฟยมาลากพร้อม
มีทั้งโควิดมีทั้งแบคโฮมีทั้งรถไถบัด
ครับ
เอายังเสียมาลากอ่ะ
โอ้โหครับพี่น้องครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
มอเตอร์ไซค์ก็ติดลมมานะ โอ้มอเตอร์ไซค์ก็ติดลมพี่น้องข้าเจ้าโลอยู่พุ่นนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป งานเข้างานเข้า
ตอนนี้กำลังเก็บเวทีโอ้เดี๋ยวตนเพิ่น
กำลังสิกินเขากันกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ครับผม มึงดูพุ่น ปาด
อันนี้คนต่างประเทศครับ
ปาดบุญบังไฟเนาะ
เออ
เออ
ปวดอ่ะปวดอ่ะ คนต่างประเทศคนไป
เออ เออ
เรียกว่าคนต่างประเทศ
คนใหม่
แน่นอน
ปาดบุญบังไฟครับนะมุนอวยปุ้ยฮะ
ครับครับ
มวนอวยปุ้ยครับพี่น้องโอ้ยพุ่นรถของล้อคันหนึ่ง
มุนวีปุยพัฒนา
โอ้ยฮะพุ่น
โอ้ไทยเอาคุณนะครับพุ่นเราทีมงานผู้เฒ่าวันยกของอยู่ครับพุ่น
ว่า
เพราะงั้นเราว่าล้านเนี่ยน้ำหนามู
เออ
ถ่ายรูปแล้วเนี่ย
พุ่นพุ่นพุ่น <laughs> พากันแบก ห่านครับไป กองไปทั้งพุ่นละถนนใหญ่พุ่นละครับลูกพุ่นละ
เนี่ยก็ขนเวทีนะครับ
เออ
จากบริเวณตรงนี้เนาะ ไปยังจุดที่รถสามารถ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยครับมาเบิ่งครับ
เพราะว่าถ้าขนใส่รถไปเลยเนี่ยรถลากก็จะหนัก
มุนอวยปุ้ยครับ
ฟางก็จะยุบลงนะครับก็เลยต้อง
นี่ฮะ
ใช้คนนะครับในการขนไปให้ใกล้ๆ
ดูครับหกล้อคันนั้นครับเอียงแท้แรกครับป๊าดไปจอดจังไหนอะ
ของข้างในครับคนหูจัก
โอ้
หา
ลม เออ
ไปไหม ผมก่อนแล้ว
ขอเหรอเออไปเลยไปเลยไปเลย พี่ไม่ไปหรอกพี่กลัวเปี้ยน <laughs> กลัวเปี้ยนมาสนะ กลัวเปี้ยนมานะ คนเอาเขามาส่งทีมงานหมอลำครับพี่น้องโอ้ยนะ เหตุงานเนี่ยตื่นเช้ามากกับพากันย่วนย่างย่วนย่างนะครับรถออกมาได้ครับ นะบัดนี้เพิ่นสิลากรถบัสแมคโครพุ่น
เอาอันบอกบักแหลมเนี่ย
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตวนเพิ่นจะดอกเพิ่นกะว่ามื้อนี้งดทำการแสดง 1 วันนะ แต่จักวันก็ 24 25 26 3 มื้องดทำการแสดงเนาะ ก็สิเดินสายอีกทีวันที่ 27 พุ่นนะ มื้อนี้กลับไปตั้งหลักก่อน <laughs> กลับไปตั้งหลักอยู่ฐานทัพก่อนนะฮะ
เขาปันไปรับจ้างดำนามาที่ไหน
เออ
มันจะดำนาก็บ่กินได้ไปนี่
ครับผม งดก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ เก็บเวทีก็สิเบิดเบิดมื้อบ่มื้อนี้ ค่ำมับเลยมื้อนี้ เออ บางทรงมันสิมาอยู่นี่ฝนนี่พุ่นน่ะ ครึ้มอยู่พุ่น <laughs> เมื่อคืนก็ตี 5 บ่ครับ เมื่อคืนนี่
โอ้ย แกล้งซื่อ
แกล้งซื่อๆ บ่ได้แสดงนะ
แสดงอยู่เพลงหนึ่งบ่จบ
เออ ฝนมาอีก
เขามาให้แต่หน้ามันไม่เห็นว่าแจ้งเลย
บ่แล้ว มื้อนี้มื้ออื่นก็แล้ว เพิ่นว่า ให้เวลา 3 มื้อครับ เคลียร์พื้นที่
ลุยๆ ครับ สถานการณ์
เออ รถ 10 20 กว่าคันครับ ทั้งหกล้อ ทั้ง 10 ล้อ
เป็นประวัติศาสตร์ไป
โอ้ย ครับพี่น้องนี่ครับ เนี่ยความเป็นอยู่ความยากลำบากของเพิ่น หมอลำคำผุนครับ ปานถูกลอตเตอรี่ ดินกะดินแก่น เอาดินกะดินลมเนาะ โอ้ย โอ้ย เหลือตนเพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งดู ทีมงานเพิ่นพากันยุ่นงานยุ่นงานอยู่ครับ ทีมงานกว่า 400-500 ชีวิตครับอยู่นี่นะครับ ทีมหางเครื่อง ทีมคอนวอย ทีมหลายๆ ทีมครับ พอได้รับได้นอนเหมือนเมื่อคืน หมดคืนพุ่นนะ นะครับ พากันเฝ้าระวังสิ่งของเนาะ นะ ตื่นเช้ามาก็เก็บข้าวเก็บของลากรถออกจากบริเวณพื้นที่ดินเนี่ย ดินลมนี่แหละนะครับ เอา ก็คือบรรยากาศวันนี้นะครับ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ นะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ สุผู้สุคนครับ มูลอุยปุยครับ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ มานาสตอรี่ไทยพี่น้องได้เบิ่งกันเด้อนะครับ